สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับ สปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้นะครับ เป็นแบบปัก
อืม
ก็คือ
อืม
ชุดนี้จะเป็นชุดเล็กมีสปริงเกอร์
อืม
5หัวพ่นนะครับ แล้วก็จะมีสายให้ 10 เมตร มีข้อต่อสวมกับก๊อกน้ำนะครับ ก็จะมีข้อต่อ 3 ทางให้ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากเลยครับ ไปปักดินนะครับ แล้วก็ให้น้ำเข้าด้านนี้ ส่วนตรงนี้ก็ปรับปริมาณน้ำได้ นะมันจะพุ่งออกมาเป็นสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ทั่วไปฮะสามารถรดในสวน
มันอยู่ชิดติดเลยเหรอกระบี่จะชิดเลยเหรอ
หรือรดหญ้าหรือรดต้นไม้ก็ได้นะครับ
ชิดก็ห่างหน่อย
วิธีการใช้งานง่ายๆ ก็คือสายที่เราให้มา 10 เมตรนี้เราก็วัดระยะก่อนว่า
อ๋อ ถ้ากระบี่มีฝักนี่ก็ถูกกว่า
เราจะให้ต้นไม้รดตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ด้านริมสุดนี้จะเป็นน้ำเข้าเราก็ต่อ
มี
กับไอหัวพ่นนะฮะ เดี๋ยวจะเทสให้ดู
ก็มีปุ่มไง
เราหาตำแหน่งก่อนว่าเราจะปักตรงไหน
เออจะมีปุ่ม
แล้วเอาไอตัว
เหมือนดอกเกล็ด
สปริงเกอร์ไปปักไว้ได้เลย แล้วเราค่อยลากสายไปหาทีหลังนะครับ สมมติว่าเราจะปักตรงนี้ สมมติว่าตรงนี้ที่เราจะปักไว้เลย
ก็มันมีฝักไงก็มีแล้วอีกอันนึงมันจะ
สมมติว่าปักไปตรงนี้เลยนะฮะปักไปหนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้
แล้วแหลมอ่ะ
เราก็จะลากสายมา
ก็ถ้าแหละ
เราก็ลากสายเข้ามา
แล้วปลายเล็กและปลายใหญ่คนละอย่าง
หาสายเมนนะครับสายจากสปริงเกอร์
ลูกหนึ่ง
เสียบเข้าไปเลย
เหรอ
เสียบเข้าไปตรงๆนะฮะ มันจะเป็นแบบล็อก auto เสียบให้ไปสุดนะ เสียบไปสุดนะครับ มันก็จะล็อก ปุ๊บ เราก็จะไปหาสายเมน สายเมนเราก็จะต่อกับ3ทางนะฮะ ไม่เป็นไร สายเมนเราจะต่อกับ3ทาง อันนี้ปักให้แน่นๆนะฮะปักดินก็ปักให้มั่นคงนะ สายเมนเราจะต่อกับ3ทางนะครับ3ทางก็คือตัวนี้ นะฮะ เดี๋ยวขอเอาออกก่อน โอเค สายเมนเราจะต่อกับ3ทางก็คืออันนี้ เสียบเข้าไป เสียบ3ทางเข้าไป เสียบให้สุดนะครับ มันจะล็อก มันจะเป็นแบบ มันออกแบบมาแล้วล่ะว่าล็อก มันจะไม่หลุด แล้วตรงนี้เราก็ตัด mark ตำแหน่งก่อนนะนี่สายเมนนี่คือ ด้านเข้านี่ก็คือจะต่อกับน้ำเข้านะครับ เราก็ตัดตรงนี้ปุ๊บ เราก็เอาเข้า2จุดจะตัดให้ดู
ไม่ เหรอ
สมมติว่าตรงนี้นะครับ ตัดเลย สายเมนก็จะเข้าด้านนี้
เป็นเหรียญ10 บาทเหรอ
ออกด้านนี้ นี่นะครับ ใส่ให้สุดนะ นี่ก็จะปักกระดิน อันนี้ก็คือสายเมน น้ำจะเข้าด้านนี้ ด้านน้ำเข้าก็ต่อกับไอหัว สวมเร็วนะครับเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปอย่างนี้ เสียบให้แน่นเหมือนกัน
เออแล้วครูรู้สึกจะมีนี่นะสมบัติ
เขาออกแบบมาแล้ว เสียบเข้าไปให้แน่นให้สุด
มัน
แล้วก็หมุนล็อก
เป็นในเป็นกล่องพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย ที่ท่านได้รางวัลอะไร
เหมือนล็อกนะครับน้ำเข้าก็ไปเสียบกับก๊อกน้ำหรือเครื่องตั้งเวลารดน้ำต้นไม้ก็ได้มันมีของมันออกแบบมาสำหรับเสียบเข้าไปได้เลย
มีหนุมานว่ายน้ำอะไร
อันนี้ก็1จุดนะครับ
เขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญชนก
ด้านนี้ก็ ด้านสายที่เหลือก็ลากไปเรื่อยๆ ก็ไปรดน้ำในตำแหน่งอื่นเรื่อยๆนะครับ
เออเขาเล่นกันหรือเปล่าวะกูก็ไม่รู้
ปักปุ๊บเราก็ปรับ แค่นี้เองก็พ่นออกมาเป็น
รู้สึกจะเป็นเหรียญเงินนะกูก็ยังไม่ได้ดู
ฝอยละออง ถ้าเกิดสนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้
กูว่าคง
เดี๋ยวผมจะ ไปที่สวนแล้วเราพ่นน้ำให้ดูแล้วเราไปดูกันว่าพ่นน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ หัวนี้ก็สามารถปรับได้นะ เดี๋ยวผมปรับให้ดู สามารถเอาแบบอ่อนๆก็ได้ หรือว่าจะปิดเลย ปิดเลยน้ำมันก็จะไม่ออกเลยนะฮะ ปรับให้น้ำออกน้อยๆก็ได้ ขึ้นอยู่กับรัศมีเลย ถ้าเกิดจะลดต้นไม้รัศมีเตี้ยๆก็ปรับเตี้ยๆ ถ้าเกิดจะให้รัศมีมากๆก็ปรับ ความแรงได้